สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันพฤหัสที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ต้องบอกเลยว่าวันนี้ตลาดหุ้นไทยถือว่าปรับตัว เพิ่มขึ้นนะครับ ต้องบอกเลยว่าดัชนีนะครับปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสามสี่ จุด เพิ่มขึ้น สี่จุดสี่ห้า จุดนะครับ คิดเป็น ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ แปดหมื่นสามร้อยสี่สิบเอ็ดจุดแปดแปด ล้านบาทนะครับ โดยว่าเมื่อวานนี้ต้องบอกเลยว่าทางด้านของกนง.เองก็ถือว่า มีมติเป็นไม่เป็นเอกฉันท์นะครับต้องบอกเลยว่าให้ คงอัตราดอกเบี้ยนะครับ ในขณะที่ หลายๆค่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของไทยพาณิชย์นะฮะ หรือว่า ทุกๆค่ายเองเขามองกันว่าปีนี้น่าจะมีการ ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะโดยว่าไตรมาสสามก็ต้องดูด้วยว่าจะเป็นพีเรียดในเดือนไหนกันแน่ตรงจุดนี้ผมเชื่อว่าในส่วนของที่เป็นคนที่เป็นลูกหนี้นะก็ต้องเตรียมพร้อมในการ รับมือกับสถานการณ์ต้องบอกเลยว่าภาระในเรื่องของดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นนะจะเป็นอะไรที่ต้องบอกเลยว่านะต้องหาเงินหาทองกันแบบว่ามาผ่อนที่แบบว่าเพิ่มขึ้นในจุดนี้นะครับโดยว่าสภาพตลาดหุ้นไทยวันนี้ต้องบอกเลยว่าที่บวกบวกกันกว่า สี่ จุดวันนี้ถือว่าหุ้น แบงค์น่าถือว่าเป็นอะไรที่มีความโดดเด่นนะครับถือว่ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นตัวของ K-Bank นะครับ บี บี แอล เอส ซี บี นะไม่แต่ตัวของ ที ที บี รวมถึง เค ที บี ด้วยในจุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยครับกับคุณกรภัทรวรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่าย วิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินจะมาสรุปภาพรวมนะครับด้วยว่าของตลาดหุ้นไทยวันนี้รวมถึงแนวโน้มในวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะด้วยว่าดอกเบี้ยขึ้นแบบนี้นะเราซอแววขึ้นแบบนี้ หุ้นตัวไหนดีจะเล่นหุ้นตัวไหนดีจะเลยมาต่อสายพูดคุยกับคุณกรภัทรสักครู่ครับ ครับผมนะคุณกรภัทรน่าจะติดธุระไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเกริ่นนำไปก่อนนะตรงจุดนี้ต้องบอกเลยว่าวันนี้ถือว่าบทบาทในกลุ่มของแบงก์เองถือว่ามีความโดดเด่นนะครับในขณะเดียวกันทางด้านของพลังงานเองนะครับอย่างตัวของปตท.สผ.ก็ถือว่าวันนี้มีอิทธิพลนะต่อ ภาพรวมตลาดหุ้นเหมือนกันนะคือวันนี้ราคาหุ้นของปตท.สผ.ปิดที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาทเพิ่มขึ้นสี่บาทคิดเป็น สองจุด สามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องบอกเลยว่าคงไม่ใช่เป็นแค่หุ้นไซส์กลางนะหรือว่าไซส์ใหญ่เท่านั้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่มี เก็งกำไรหลายตัวในส่วนของกระดานหลักถือว่าก็มีความโดดเด่นมีความ น่าสนใจหลายๆตัวเหมือนกันนะครับตรงจุดนี้ถือว่าเป็นที่ต้องมานั่งติดตามกันด้วยว่า หุ้นรอบนี้นั่นเรียกว่าสลับหน้าแผงกันเล่นนะเรียกว่าตัวกลางตัวเล็กตัวจิ๋วตรงนี้เรียกว่าพอหมดรอบมันก็ต้องวิ่งหาตัวใหม่เข้าไปนะครับตรงจุดนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อสายไปถึงคุณกรภัทรอีกครั้งหนึ่งครับผมสักครู่ครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้หุ้นไทยถือว่าบวกกว่า สี่ จุดนะเรียกว่ามีแรงซื้อในกลุ่มของธนาคารพาณิชย์เข้ามาเรียกว่ามากันแบบว่าพร้อมหน้าพร้อมตากัน เกิดอะไรขึ้นในวันนี้ครับคุณกรภัทรครับ
ครับก็ต้องบอกว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็ มีแรงนะครับสู้เข้ามานะครับในกลุ่มธนาคารซึ่งเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์เชิงบวก จากภาพของตัวดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับเพราะหมายถึง ส่วนต่างดอกเบี้ยรับสุทธิเนี่ยจะกว้างขึ้นนะครับเพราะดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยขยับขึ้นทันทีได้ถ้าเกิดดอกเบี้ยขึ้นในช่วงถัดไป
อืม
ส่วนดอกเบี้ยเงินฝากเองเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เราเข้าใจแล้วว่าเวลาขยับขึ้นมันขยับขึ้นไม่เร็วมากนักนะครับแต่ก็ตามสิ่งหนึ่งที่เราต้องตามดูต่อนะครับว่าแรงหนุนของตัวธนาคารเนี่ย มันจะมา วันเดียวนะครับแล้วแผ่วลงไปเลยนะครับเหมือนหลายๆ sector ที่ผ่านมาหรือไม่เพราะว่า ช่วงนี้สิ่งหนึ่งที่นักลงทุนจะประเมินก็คือความเสี่ยงต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจที่ค่อนข้างช้านะครับเป็นตัวกดดันอยู่แล้วก็การดึงสภาพคล่องกลับของตัวประเทศพัฒนาแล้วนะครับยังเป็นอะไรที่สร้างแรงกดดันนะครับต่อตัวหุ้น
อืม
Big Cap นะครับสินทรัพย์เสี่ยงโดยรวมยังมีความผันผวนทีนี้ผมคิดว่าวันพรุ่งนี้เองตลาดจะแผ่วลงนะครับเราผมคิดว่าแรงหนุนในส่วนตัว sector bank เนี่ยยังขาดความต่อเนื่องนะครับเพราะตลาดยังจะประเมินในเรื่องตัวทิศทางกำลังซื้ออยู่นะครับในภาพรวมแนวต้านอยู่ที่หนึ่งหก สี่เจ็ด หนึ่งหกห้าศูนย์นะครับส่วนแนวรับอยู่ที่หนึ่งหกสองศูนย์ หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ครับผม
ครับผมถ้าเรียกว่าสัญญาณเรื่องของเมื่อวานนี้กนง.ก็คงดอกเบี้ยแบบไม่เอกฉันท์แต่ดูแล้วเหมือนกับหลายๆค่ายเขามองว่าหุ้ยขึ้นแน่นอนไตรมาสสามนี้ถ้าเกิดสัญญาณดอกเบี้ยขึ้นแบบนี้ ต้องแบบว่าไปหลบภัยในหุ้นตัวไหนดีครับคุณกรภัทรครับ
ครับจริงๆผมคิดว่ากลุ่มหนึ่งที่อาจจะดูมีความน่าสนใจในการลงทุนอาจจะมากกว่ากลุ่มแบงก์ด้วยนะเพราะกลุ่มแบงก์เองเนี่ยมันเป็น หุ้นที่มันนำตลาดนะครับแล้วก็เป็นหุ้นนำดัชนีถ้าเกิดตลาดปรับแบงก์ก็จะปรับตามนะครับเออผมคิดว่ากลุ่มประกันนะนะครับที่อาจจะดูน่าสนใจแล้วก็อาจจะมีความปลอดภัยมากกว่าเพราะวงจรดอกเบี้ยขึ้นเขาได้ประโยชน์แน่ๆทั้งในเรื่องตัวพอร์ตลงทุนใหม่ที่ได้ยิวสูงขึ้นนะครับทั้งในขาของตัวเอ่อพอร์ตเดิมนะครับเมื่อเทียบ
อืม
duration gap กับตัว ขาของตัวประกันนะครับที่ จะมีการครบกำหนดอายุนะครับในช่วง ยี่สิบ ปี ยี่สิบห้า ปีที่จะมี discount rate กลับมา ด้วยสัดส่วนที่สูงขึ้นก็ทำให้การตั้งสำรองน้อยลงนะครับฉะนั้นกลุ่มประกันเนี่ยจะได้ประโยชน์มากจากสถานการณ์นี้นะครับก็ลองจับตาดูพวก บี แอล เอ นะครับหรือว่าตัว ทิปโฮลดิ้งนะครับพวกนี้ผมคิดว่าเป็นหุ้นที่อาจจะ outperform แล้วก็พวกกลุ่มส่งออกอาหารเนี่ยเป็นอะไรที่ป้องกันความเสี่ยงเงินเฟ้อได้เช่นเดียวกับตัวกลุ่มโรงกลั่นแล้วก็ตัวกลุ่มโรงพยาบาลขนาดใหญ่ครับผม
ครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูต้องขอขอบคุณคุณกรภัทรมากเลยที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณกรภัทรวรเชษฐ์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินนะจะมาต่อสายอีกหนึ่งกูรูอีกหนึ่งท่านนั่นคือคุณวิจิตรอารยพิสิทธิ์นักกลยุทธ์ของ เมย์แบงก์กิมเองนะจะมา ดูที่ว่าเอ๊ะเขามองภาพรวมวันนี้อย่างไรแนวโน้มเป็นอย่างไรนะแล้วหุ้น ตัวไหนบ้างที่แบบว่าอยู่ในเรดาร์ของคุณวิจิตรนะหรือว่าอาจารย์เพชรนั่นเองสักครู่ครับ สวัสดีครับคุณวิจิตรครับ
ครับ สวัสดีครับพี่ประสิทธิ์ครับ
ครับผมนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ ตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วในระบวกกว่า สี่ จุดวันนี้กลุ่มแบงก์ต้องบอกว่าเป็นพระเอกนำตลาดวันนี้คุณวิจิตรมองภาพรวมตลาดหุ้นไทยวันนี้เป็นอย่างไรครับ
ครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ตลาดยังคงแกว่งตัวในแดนบวกได้นะครับยืนเหนือตัวเส้นค่าเฉลี่ยสำคัญก็คือ หนึ่งหกสามศูนย์ อี เอ็ม เอ สองร้อย วันนะครับแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้พี่สิทธิ์บอกเนี่ยนำโดยกลุ่มธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่เลยนะครับนำสามอันดับแรกที่มีวอลุ่มการซื้อขายสูงสุดเนี่ยก็คือ KBank บี บี แอล แล้วก็ เอส ซี บี นะครับช่วยการขับเคลื่อนตัวตลาดเนี่ยยื้อได้นะครับเพราะว่าคีย์หลักๆเนี่ยอย่างที่เราเห็นกันเนี่ยเมื่อวานการประชุมกนง.เนี่ยเสียงแตกนะครับเจ็ดเสียงเนี่ยต้องบอกว่ามีถึงสามเสียงที่มองว่าน่าจะเป็นภาพของการดึงอัตราดอกเบี้ยเนี่ยขึ้นมาได้แล้วนะครับก็ทำให้สัญญาณแบบนี้นี่คือโมเมนตัมในช่วงถัดไปในการประชุมในเดือนสิงหาคมเนี่ยตลาดก็ตีความว่าโอกาสในการขึ้นดอกเบี้ยของไทยเนี่ยน่าจะได้เห็นซึ่งแน่นอนกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากฝั่งของตัวอานิสงส์ของตัวดอกเบี้ยขาขึ้นแล้วก็มีจังหวะในการปรับ
อืม
จี ดี พี ขึ้นด้วยเนี่ยก็คือกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่ากลุ่มธนาคารเนี่ยช่วยตลาดได้ค่อนข้างดีสลับกับฝั่งของตัว ที่เป็นอีกจุดหนึ่งที่เข้ามาช่วย support อย่างต่อเนื่องก็คือกลุ่มของพลังงานนะครับก็อย่างเช่น ต้นน้ำตัวปตท.สผ.หรือว่ากลุ่มของโรงกลั่นเนี่ยทั้งฝั่งของตัว เอสโซ เอส พี อาร์ ซี พวกเนี้ยก็ยังมีโมเมนตัมที่เชิงบวกแล้วก็ช่วยยื้อฝั่งของตัวตลาดเนี่ยยังแกว่งตัวในแดนบวกวันนี้ได้ถือว่าเล่นได้ค่อนข้างดีครับวันนี้ครับ
ครับผมแม่วันพรุ่งนี้จะเกมหุ้นจะดีแบบวันนี้ไหมครับสำหรับวันในวันพรุ่งนี้ครับคุณวิจิตรครับ
ผมว่าในช่วงสั้นๆตลาดของสัปดาห์นี้เนี่ยยังคงแกว่งตัวเหนือ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ก่อนนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยอาจจะกรอบไปสักประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดนะครับก็อาจจะเป็นแกว่งในกรอบแคบๆนี้นะครับเพื่อรอ ทิศทางหลักก็คือช่วงกลางคืนของวันศุกร์เนี่ยจะมีการประชุมอ่ะจะมีการ report ของตัวเลขเงินเฟ้อของอเมริกานะครับซึ่งจุดนั้นเป็นจุดหนึ่งที่ต้องบอกว่าตลาดจับตามองอย่างใกล้ชิดเลยเพราะว่า ช่วงเดือนมีนาเนี่ยสัญญาณของเงินเฟ้อเนี่ยของอเมริกา peak มากและเดือนเมษายนเนี่ยเป็นภาพของการปรับฐานลงมาบ้างเล็กน้อยนะครับขณะที่เดือนพฤษภาคมเนี่ยตลาดก็ forecast เหมือนกันว่าอย่างเช่นฝั่งของตัว headline inflation เนี่ยจะลงมาอยู่สักประมาณขยายตัว แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในฝั่งตัว core inflation เนี่ยจะอยู่สักประมาณ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยตอบโจทย์คือถ้าเกิด ในวันสุดสัปดาห์เนี่ยผมเชื่อว่าตลาดยังแกว่งออกข้างอยู่เพียงแต่ว่าตัว keyword ในการที่จะ ชี้ชัดว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยตลาดจะกล้าตีขึ้นไปหรือว่าเป็นภาพของการแผ่วแล้วก็หลุดลงไปเนี่ยก็ใช้ตัวเลขของเงินเฟ้อของอเมริกานี่แหละนะครับในนี้ก็กลายเป็นว่าพรุ่งนี้ตลาดจะแกว่งรอตัวเลขตอนกลางคืนนะครับว่า ทิศทางจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับประมาณนี้ครับ
ครับผมนะเรียกว่า เมื่อวานนี้กนง.ก็เสียงไม่เป็นเอกฉันท์นะครับเรียกว่าก็คงดอกเบี้ยนะครับแต่ว่าหลายๆคนก็มองว่าไตรมาสสามเนี่ยดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะขยับขึ้นมาบางค่ายบอกว่าขยับขึ้นปีนี้น่าจะแบบสามครั้งอ่ะสามระลอกตรงจุดนี้ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเล่นหุ้นตัวไหนดีครับคุณวิจิตรครับ
ในมุมมองของ Maybank เนี่ยเราวางไว้ที่การขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยสองครั้งนะครับก็คือ quarter สามรอบหน้าเนี่ยหนึ่งครั้งแล้วก็ปลายปีเนี่ยในช่วงเดือนสิบเอ็ดเนี่ยอีกหนึ่งครั้งทีนี้แน่นอนดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยแล้วก็ valuation ของหุ้นกลุ่มนี้ยังอยู่ในโซนที่ต่ำมากๆก็คือกลุ่มของธนาคารพาณิชย์แน่นอนนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้ต้องบอกว่าธนาคารพาณิชย์เนี่ยบวกขึ้นมาเฉลี่ย สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วดังนั้นเนี่ยภาพรวมของการพักตัวนะครับเป็นโอกาสในการซื้อเพราะว่าเป็นหน้าหุ้นกลุ่มหนึ่งที่ผมเชื่อว่าสถาบันเนี่ยมีของค่อนข้างน้อยและตอนนี้สัญญาณวันนี้คือปรับตัวขึ้นพร้อมวอลลุ่มที่มีนัยสำคัญแสดงว่าสถาบันเนี่ยมีจังหวะในการโหลดหุ้นของตัวธนาคารกลับดังนั้นก็แน่นอนสัญญาณตัวเนี้ยอาจจะเล่นได้ไปอีกช็อตหนึ่งเพราะว่าจนกว่าจะการประชุมครั้งหน้านะครับว่า
อืม
เดือนสิงหาคมเนี่ยว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นจริงเพียงแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยตลาดจะเริ่มซึมซับแล้วว่าว่าโอกาสในการขึ้นเนี่ยน่าจะมีอยู่จริงนะครับก็กลุ่มธนาคารพาณิชย์ที่น่าสนใจเนี่ยถ้าไปดูตัวที่มันลิงก์กับตัวดอกเบี้ยขาขึ้นเลยดู sensitivity ต่างๆเนี่ยที่ได้ประโยชน์มากที่สุดเนี่ยก็ต้องเป็น บี บี แอล นะครับวันนี้จะเห็นว่า
อืม
บี บี แอล เนี่ยปรับตัวขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าก็ถือว่าสูงกว่าทุกตัวนะครับเพราะว่าเป็นไปในเชิงของตัวปัจจัยพื้นฐานขณะที่ตัวอื่นก็ไม่ได้แย่อย่างเช่นฝั่งของตัว K-Bank เนี่ยสัญญาณของท่องเที่ยวกำลังจะ rebound กลับขึ้นมานะครับก็เป็นอีก key หนึ่งที่ผมว่าก็พอสะสมได้เนี่ยฝั่งของตัวแบงก์ใหญ่เนี่ยก็วางไว้ที่ บี บี แอล แล้วก็ K-Bank ครับ
ครับผมอ่านั่นคือแถวแรกแถวสองนี่คุณวิจิตรมองยังไงครับ
แถวสองหมายถึงว่า ในฝั่งของตัว sector อื่นหรือว่าตัวตัวแบงก์แถวสอง
เอ่อตัว sector อื่นครับ
อ๋อโอเคถ้า sector อื่นเนี่ยเรามาดูในเชิงของตัว หน้าหุ้นที่อยู่ในโซนล่างเพราะตอนนี้ผมว่างัดหุ้นโซนล่างง่ายกว่านะครับ
อืม
หุ้นในชุดของบริหารสินทรัพย์เนี่ย เอ เอ็ม ซี เนี่ยก็หลายๆตัวก็ยังอยู่ในโซนล่างและเริ่มเห็นสัญญาณในการขยับขึ้นเช่น สัญญาณตัวแบมก็น่าสนใจนะครับทิศทางของตัวกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยค่อยๆปลดล็อกกลับขึ้นมานะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องของตัว ฝั่งกรมบังคับคดีก็กลับมาเปิดทุกอย่างเรียบร้อยดังนั้นเนี่ยโมเมนตัมของตัวกำไรของตัวแบมเนี่ยจะค่อยๆฟื้นตัวกลับมาขณะที่ valuation เนี่ยเล่นต่ำกว่ากลุ่มค่อนข้างมากโซนเนี่ยผมว่าโซนต่ำยี่สิบเนี่ยสะสมได้นะครับสำหรับตัวแบมอ่าแบมนะครับขณะที่กลุ่มของตัวค้าปลีกเนี่ยโซนนี้ก็ถือว่าโดนแรงกดดันจากเงินเฟ้อพอสมควรนะครับมีจังหวะในการถอยลงมาเรื่อยๆเลยเพราะว่าคนกลัวว่าเงินเฟ้อสูง ภาวะของการที่จะจับจ่ายใช้สอยเนี่ยอาจจะต่ำลงนะครับเพียงแต่ว่าดูในเชิงของตัวเลขจริงๆแล้ว quarter สองก็ไม่ได้แย่ Same Store Sales Growth ของกลุ่มค้าปลีกเนี่ยเป็นภาพของการปรับตัวขึ้นแทบทุกตัวเลยเราเอาตัวที่ Same Store Sales Growth เด่นที่สุดเนี่ยก็คือตัวของ ซี พี ออล เนี่ยขาเนี่ยผมยังเชื่อว่ากลุ่มตัวที่ยังคง laggard เช่น แบม ซี พี ออล อย่างเงี้ยก็ยังคงน่าเล่นอยู่ครับ
อืมครับผมคุณวิจิตรไม่สนใจหุ้นกลุ่มของประกันบ้างนะครับบางคนบอกเฮ้ยประกันเนี่ยถ้าดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยโอ้ประกันก็จะได้รับประโยชน์ด้วยนะตรงจุดนี้
โอเคก็จริงๆหน้าหุ้นกลุ่มประกันก็เป็น ธีมการลงทุนของตัวดอกเบี้ยขาขึ้นได้นะครับจริงๆก็สนใจเพียงแต่ว่าในเชิงของการลงทุนเนี่ยต้องบอกว่ากลุ่มประกันเนี่ยจะมีในในภาพรวมของสภาพคล่องเนี่ยที่น้อยหน่อยแล้วก็ตัวเลือกของกลุ่มประกันเนี่ยที่ไม่ได้เยอะมากนะครับผม
อืม
ผมวางไว้ถ้าถ้าคนอยากจะเล่นจริงๆของตัวกลุ่มประกันเนี่ยวางไว้ตัวหนึ่งก็คือ ที ไอ พี เอช ละกันนะครับเพราะว่าสัญญาณของการปรับโครงสร้างของเขาเนี่ยมันก็ทำให้โมเมนตัมของตัวกำไรของเขาเนี่ยมันมีรูมในการที่จะ โกรทในช่วงถัดไปบวกกับในภาพระยะสั้นเนี่ยเดี๋ยวช่วงสักมันกลางเดือนเนี่ยจะมีการเข้าสู่ ภาพของการประกาศเนี่ยหน้าหุ้นเซ็ตห้าสิบเซ็ตร้อยรอบใหม่ซึ่งเราก็คาดว่าตัว ที ไอ พี เอช เนี่ยจะเข้ามาติดในเซ็ตดัชนีเซ็ตร้อยเนี่ยในรอบนี้นะครับแต่เนี่ยก็ได้สองเด้งคือโมเมนตัมของตัวดอกเบี้ยขาขึ้นด้วยที่กระตุกขึ้นมาแล้วก็
อืม
sentiment ในเชิงของตัวกองทุนที่เป็น passive fund ที่จำเป็นจะต้องโหลดหน้าหุ้นตามเซ็ตห้าสิบกับเซ็ตร้อยเนี่ยก็จะมีโมเมนตัมกลับขึ้นมาอีกช็อตนึงนะครับประมาณนี้ครับ
ครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูต้องขอขอบคุณคุณวิจิตรมากนะฮะมากเลยครับที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมนะนั่นคือมุมมองของคุณวิจิตรอารยพิสิทธิ์นะครับนักกลยุทธ์ของ Maybank กิมเองผมว่าแหมท่าน นักลงทุนท่านผู้ชมผู้ฟังรายการกล้วยหอมกับกูรูได้ว่าฟังสองมุมมองสองค่ายครับจากโนมุระพัฒนสินแล้วก็ เมย์แบงก์กิมเองกันไปแล้วผมเชื่อว่าคงใช้ข้อมูลเหล่านี้มา ประกอบในการตัดสินใจในการซื้อขายหุ้นหรือว่าจะปรับพงปรับพอร์ตอย่างไรในจุดนั้นนะครับ